ป๊าดบ่าวต้น โอ้
เห็ดอีกอย่างนั้นนี่
คุณน่ะ
อุ้ยพี่พี่ พี่ครับ
ป๊าด พี่ก็แม่น
พี่โอ้
โอ้ ย คุณน่ะ
มา เด็กเก็บกันเลยครับบ้าน
แดง
อุ้ย เห็ดก่อแดงหน่อยบ้านเฮาเนาะ
แม่นครับผม โอ้ย
โอ้ย
ห้าที
แดงเต็มพื้นเลยครับผม นี่
บ่หึ่นเด้อครับ
เนียนครับ
ทางเฮือนมันสิขาแดงครับ
นี่ นี่นี่ขาขาวครับ
มาแล้วครับผม
โอ้ มาแล้วครับมาแล้ว
เห็ดก่อแดง
โอ้
โอ้ย
ย นี่
มาเมืองมาเมืองเห็ดโอ้
โอ้ เห็ดมาเลย
มาถ่วงนะแกในเมืองเห็ดนั่นแหละ
โอ้
ปาด
ดอกเดียวครับ
คือดอกใหญ่ค่ะแท้
โอ้ ดู
โอ
โอ้
ย
้
โอ้เห็ดนาแหล่มันซ้ำมาดอกไงแต่ป๊าด
โอ้ ย เนียนไหม
พูดน่ะ
สามสี่ดอกครับนี่ อุ้ย
พูดน่ะ
นี่แหละครับ
งามแฮงครับ
ดอกงามแม่งครับ
มาแล้วครับเห็ดร่วม สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุขคนครับ มื้อนี้เป็นมื้อแรกครับที่สองบ่าวพาพี่น้องขึ้นดอยครับผม
เมื่อวานก็พาหาเห็ดปวกแค่หน่อยเนาะ
แม่นครับผมไปสำรวจป่าอีกฝั่งหนึ่งครับเมื่อวานนี้
ครับหรือว่าเห็ดข้าวตอครับผม
แม่นครับผมมื้อนี้สองบ่าวก็ได้พาพี่น้องขึ้นดอยสูงครับผม
ครับ
ตามหาเห็ดกอหาเห็ดระโงกครับ แต่ว่ามาพ้อเห็ดอกนกครับผมนี่
มา มาสำรวจป่าก่อนเนาะ
แม่นครับผม
ปีนี้สองบ่าวขึ้นมาแต่ห้องปีครับผม
แม่นโอ้ยอกนกครับ อกนกอันนี้อกนกหน่อยเนาะ
หน่อย แม่นครับ
คุณถ้าพี่กับมี่ครับ
ที่ออกหลายแต่ พะเยาเนาะ
แม่น
เชียงใหม่ว่าเนี่ยปานไหนครับผม
เริ่มทยอยออกเรื่อยๆแล้วครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
ให้บ่าวใช่ครับผม มาบ่เอ้ย
อืมมาให้กอ
อ๋อเริ่มมาแล้วครับ
อืม
ใส่ เอาก่อนเลยอ้าย
เห็ดขาวบ่คุณน่ะ
เก็บเลยครับผม ฮะส่วนนี้เป็นเห็ดนาขาวเห็ดนาแหลครับผมไปลุ้นเบิ่งครับผมว่าสิมาส่ำใดครับ ครับ เห็ดรังแหลครับ
ดอกสีม่วงอย่างงามครับ
ขอบคุณนะ อ้าพี่น้องเดาว่าเห็นหยังครับผมบ่ทันได้บอกชื่อเด้อครับผม
เนียนครับผม
คุณน่ะดอกบักใหญ่หนึ่งปีนี้ เฮ็ดเป็นหยังคือดอกใหญ่แท้
พี่นี่เห็ดดอกใหญ่แฮงครับ
ว่ามันเฮ็ดไข่เนาะแต่
พี่น้อง ลองคอมเมนต์มาเบิ่งเด้อครับว่าเห็ดหยัง
บ่บอกชื่อเด้อ
เนียนครับ เป็นมาดอกนึง
พี่เบา
ไหน
เอาดอกบานก่อน ได้บ่บ่ได้ก็บ่ต้องเอา
ขึ้นหนึ่งก็ได้ครับ
กำลังทยอยออกครับ
แม่นครับ
เห็ดขาวกับดอกนี่
อืม ดอกใหญ่ครับ
ดอกแข็งดีขนาดครับ อืม
เห็ดลังเล
นี่ครับ สีนั่นนี่เห็นแต่อยู่เห็นแต่เพิ่นเก็บอยู่อันนี้เนาะน้ำหนาว
แม่นครับ แม่นบ่ คนละสีเปล่า
แม่น แต่คนละสีครับ
นะครับ
นั่นแหละครับ
ดอกใหญ่ใหญ่ครับ
แม่นครับ
มาน้ำสองบาวมากครับผม
ปีนี้ดอกใหญ่ขาใหญ่ให้ครับ เตือนเตือนเลยครับนี่
โอ้ย
ดอกใหญ่แห้ง
พูดนะ
ยังดอกแข็งเลยครับนี่
เป็นเห็ดร่วมกันเด้อครับมื้อนี้
นี่ตัวนี้ก็เป็นแนว
อืม
ได้แต่ดอกครับ
ได้อยู่เนาะ
ได้ครับพี่พี่ครับ สามสี่ดอก โอ้
เห็ดนาแหลมันซ้ำมาดอกไงแต่ป๊าด
ย เมียนไหม
พูดนะ
สามสี่ดอกครับนี่
อื
อุ้ย
ม
เป็นดอกแข็งๆงามครับ ปีนี้ทุกหม่องเห็ดดอกใหญ่แห้งเลยครับ
อืม เห็ดละโงกกับพ่อในท่อเนาะ
แม่น นี่นะเห็ดพวกนางแหล่เห็ดหยังยุบเนาะ
อืม
สีงามแห้งครับ
แม่นครับ อืมถ่วงให้เด้อครับ
ใหญ่แห้งครับสะออนหลาย เห็ดคา
เฮ็ดหยังเบา
เห็ดคา
ได้อยู่บ่
ได้เห็ดคาดอกใหญ่หนึ่ง อุ้ย
กินได้บ่
กินได้เนาะเห็ดคา อุ้ย มันขึ้นเองบ่ได้ไหม
กินได้แล้วครับผม
แม่น มาตัวเราขึ้นมัน
ถ้านี้เอิ้นเฮ็ดหน้าหม้อยเด้อครับผม
แม่นครับผม อุ้ยขา อืม
เฮ็ดนาแล
แม่น
โอ้ยเป็นซั่นพู้นน่ะ
เป็นหมูเลย ดอกเป็นเน่าคุณ
พี่ครับถ้าพี่ก็แม่น
ครับอ๋อ
พู้นน่ะ
นี่แหละครับ
งามแฮงครับ
ดอกงามแม่นครับ
มาแล้วครับเห็ดรวม
อืม
ทางพี่ก็มีครับผม
ข้างนี้ก็สองสามดอกอยู่เนาะ
สามดอก งามแฮง
งามแห้งครับ ให้ทวงให้เด้อครับพี่น้อง อยู่แถวบ้านสีหมูม่วงสิบ่ค่อยมีเนาะ
อือ แม่นครับ
นี่
ป๊าดบ่าวต้น โอ้
เห็ดอีหยังนั่นนี่
พุ่นน่ะ
อุ้ยพี่พี่
ป๊าด
พี่ครับ
พี่ก็แม่น
พี่
โอ้
อุ้ย
พุ่นน่ะ
นี่ครับ
ป๊าด
มา
อืม
เดี๋ยวเก็บกันเลยครับบ้าน
แดง
อุ้ย เห็ดก่อแดงหน่อยบ้านเฮาเนาะ
แม่นครับผม ป๊าดงามแฮงครับ
อุ้ยขาเพิ่น อืมนั่นดอกก็ได้แต่ดอกครับ
บ่หึ่นเด้อครับ
เมียนครับเด้อ แมงจอครับ
พี่ครับโอ้ย
อุ้ยสุดยอดนะ
แมงไม้จ๋อเนาะ
ปวกแล้วนี่ นั่นเห็นมั้ย
งามแฮงครับ
เนี่ยไม่ออกเป็นมูใหญ่ผมเนาะ
แม่นครับ
เห็ดปีนี้ออกมูใหญ่ดอกใหญ่ครับ นี่ อืม นี่ครับ
นี่ครับกล้องอยู่นี่
อืม
อืม
เดี๋ยว
ยังเหลืออีกครับผม
แม่นครับอุ้ยเหลืออีกหลายครับ
แม่นครับ
ไป
ครับ โอ้ย
อุ้ย
ทางพี่
แดงเต็มพื้นเลยครับผม นี่
บ่หึ่นเด้อครับ
แม่นครับ
ถ้าหึ่นมันสิขาแดงครับ
นี่ แม่นนี่ขาขาวครับผม อุ้ยขา
อืม
ใหญ่เลย
เห็นเห็ดเก็บเห็ดหยังน้อทางนี้
เห็ดหลังเหละ นี่
อืม เห็ดแดงหลังซ้ำบ้านเฮาเนาะ
แม่น ดูเห็ดก่อนหน่อยบ้านเฮาที่ไปเก็บ รอบล่าสุดเนาะ
แม่นครับ
เจอขา
อืม เห็ดถ่วงเด้อครับผม
แดงเงี้ยเพื่อนออกเอาแดงหน่อยไปก่อนครับ
แม่นครับ อ่ะตัวนี้ว่าได้มั้ย
ตัวนี้บ่ได้ครับปล่อยมันเสื้อ
พี่ว่าเอาท่านพี่ก่อน
อืม ขา โอ้น่ะ
อ่าฮะ นะครับมันเหนื่อยนะ
แม่นเห็นร่วมออกเดี๋ยวเนาะบัด มันก็สิไล่สเต็ปไปเรื่อยครับ
ทางนี้จะเป็นเห็ดร่วมออกก่อนเลยครับผม
แม่นไปเห็ดผึ้งครับผม
แต่ทางบ้านจะเป็นเห็ดใหญ่ออกก่อนเนาะ
แม่น
เห็ดผึ้งสิออกก่อนครับทางบ้าน
ต้นนี้บ่ได้ครับ
พี่ครับทาง
ผิดเลยผิดเลย
พี่ดอกใหญ่เลยครับ
อืม ได้อยู่เด้อนี่
คุณน่ะดอกน้อยบ่มี อืมไม่ใช่
ได้บ่ เป็นจุ่มเลย
ได้บ่เลือกเอาดิ
อืออันนี้จอ
อืม
บ่ได้ครับนี่กำลังผุดผุดดินอยู่นะ
โอ้ย คุณน่ะ โอ้ย ว้าว งามแฮง
เห็ดแดงหน่อยเอ้ย
มาเด้อเอ้ยเฮ็ดแดงน้อย งามแฮงเลย
งาม
เอ้ยเก็บเห็ดหยังทางพุ่น หลายบ่
อุ้ยนั่นน่ะงามเนาะ
ครับ เห็ดขาวเป็นไงครับ
งามแม่ครับ
เห็ดผึ้งข้าวแป้งครับ
อืมมาแล้วครับนี่ เพิ่งเขา
เริ่มมาทุกอย่างแล้วครับ
แม่นครับ
คือมั่วใส่กล้องมัน
<laughs> ถึงน้ำบ่เห็ด
เห็ดดังงัว
แม่นเห็ดนางงหรือเห็ดคาครับ
รสชาติจังไดบ้างนี่
รสชาติก็สิคือคาเลยครับผม
เผ็ดจักหน่อยเนาะ
แม่น
ได้บ่บ่ได้บ่ต้องเอาบ่ได้ดอก
ไม่แต่ดอก
น้องเมืองนี่เฮ็ดหยังวะนี่
เห็ดสมนกแขกเอ้ยเอาเลย
เอ้า อันนี้เฮ็ด อุ้ยเชียงใหม่ก็มีบ่
สมนกแขก
แม่นอยู่เชียงใหม่ก็มี
สมนกแขก
บ่เอ
แม่น
อ เชียงใหม่ก็มีในเขากันตัวนี้เนาะ
แกงแซ่บด้วยกันเนี่ย
โอ้ย
คล้ายๆเห็ดระโงก โอ้
ดอกน้อยเนาะ
กินได้แม่นบ่
ได้
กินได้แซ่บ
เอ้ยเดี๋ยวสิให้พี่น้องคอมเมนต์เบิ่งว่ากินได้อยู่บ่
บ่ใช่ตอนนี้บ่เคยกินจักเทื่อเลยนี่
เอาเอาเห็ดแดงครับผม
นี่
อุ้ยงามเด้อ เอาเอาทายทาย
พูดอ่ะพี่น้อง
เป็น
ว่าแม่น
อุ้ย
โมเลย
เห็ดระโงกครับผม
มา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 พูดมานี่สั่นข้างล่างเป็นงามๆอยู่แม่ว่ามึง
เอาเลยเอ้ย
สั่นเลยอุ้ยเป็นอุ้ยเป็นสั้นๆเลย
เป็นสั่นๆเลย อุ้ย
เอาเอาเอ้ยมันหมาน
โอ้โห
เอาเลย มันเป็นยามกินบ่ได้ครับผม
<laughs> บ่เคยกินเนาะ
แซ่บ
เอาเอาเอ้ยพี่น้องเบิ่งอยู่กินได้
บ่ใช่เหยียบ
เอา บ่แม่นเพิ่นเพิ่นเปื่อย
บ่
มันเปื่อย
มันเปื่อยบ่
แม่นครับเอาเอ้ย
อุ้ยคืองามคักแท้
เดี๋ยวน้องซ้ำครับ แม่นบ่
แม่น
อ่ะเห็ดผึ้งแต่ครับตัวนี้เห็ดผึ้งแตะ
รสชาติก็หวานเหมือนกันครับ
ครับบ่ขมบ่เฟื่อนครับ
เห็นครับนี่
สองบ่าวก็ได้เก็บกับเอ้ยสาวแนทอยู่ครับ
โอ้ สมนกครับผม
แม่นเห็ดสมนกเอ้ย
สมนกคือกันครับ
เอาทุกอย่างครับ
แม่นครับ ขาเพิ่นก็หักเอาสีเลยครับ
ไปกดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับผม
คล้ายๆเห็ดปวกเนาะ
แม่นครับ
แต่ขันแน่มันใกล้ๆว่าเห็ดระโงก <laughs> เรียนใส่กับปานนั้นครับ ดอกเพิ่น ครับกระตาครับ
มาแล้วครับผม
มาแล้วครับมาแล้ว
เห็ดก่อแดง
โอ้
โอ้ย
ย ท้องยังขาวๆอยู่ครับ
แม่นครับลองหันออกก่อน
แม่น
ปลอมไม่แท้เหมือนกันนะ ก็แท้บ่
โอ้ยของแท้ครับนี่
ของปลอมเพิ่นสิขาแดงเนาะ
โอ้หอมหอมครับ
ให้มันผิวยักษ์ครับ
แม่นอุ้ย
มันเป็นอยู่เมืองนอกเนาะ
แม่นอยู่เมืองนอกกับแบบนี้เนาะ มึงหายก็ว่าไปเก็บเคยไปเก็บเมืองนอกเลย
เราเห็นคลิปเพิ่น
แม่นบ่ อุ้ยนี่
พูดล่ะ
ติดครับ ขาใหญ่แห้งเนาะ
แม่นครับ
นะครับ
มาเมืองมาเมืองเฮ็ดโอ้
โอ้
ย มาถ่วงนะแกในเมืองเฮ็ดนั่นแหละ
ดอกเดียวครับ
ปาด คือดอกใหญ่คักแท้
อืมดู โอ
โอ้ย้
สมบูรณ์ขนาดครับ งาม
ดอกเดียวจอด
สองดอกครับ
หลังเหล่ครับ ดอกง่ายแห้งเนาะ
เห็ดทานใหญ่ครับเห็ดทานเลือด
เห็น เห็นทานยังเห็นทานเลือดเนาะ อ่าทานเลือดยี่ดอกเดี๋ยวเพิ่งกระแดงขึ้นครับ
ยังได้อยู่ครับ ได้ดอกนึง เอา
เขาจะเอาดอกไว้เนาะ
ไป เห็ดก้อนหน่อย
แมน ดอกกำลังงามครับ อุ้ย
งามครับงามเลยเลยครับ
ขา
งามแห้ง
อุ้ยสีงามแม่งครับ
เดี๋ยวลองซ้ำครับ
อุ้ย ที่ทางเหนือนี่ดอกใหญ่แห้งครับ อุ้ยนี่ไง
อืม
แต่ละดอกสีเพิ่นเนาะ
เอาได้เวลาสองเบาสิพาพี่น้องกลับบ้านแล้วครับผมมหันบ่าวต้นก็ขึ้นบักไฟครับเอแนนก็ไอ้บ่าวใช่ครับผม
แม่นครับหมานครับหมานทั้งเห็ดหมานทั้งผลไม้ป่าครับผม
แม่นครับผมพากันขึ้นเนาะมหัน
แม่นครับผม
เฮ้ย
เห็ดมื้อนี้ก็เห็ดก่อแดงก็เห็นหลายดอกแล้วครับมื้อนี้
ครับเห็ดร่วมหลากหลายแบบเนาะ
แม่นครับผมเห็ดลังแลเห็ดขาวดินเห็ดแดงน้อยเนาะ
แม่นครับ
อุ้ย
ฮึ
อิหยังนั่น
บักไฟ บักแง้ว
บ่แม่น บักแง้ว
อ่ะนี่แหละครับผมมีเห็ดหยังอีกในบ้านนอกจากเห็ดกอแดง
เป็นเห็ดข่าครับผมเห็ดข่าเห็ดอกนกก็ได้ครับผมเห็ดก่อแดงเห็ดแล้วก็เห็ดแดงน้อยครับเห็ดแดงเห็ดก่อแดงน้อยเนาะ
แม่นครับแล้วก็เห็ดทานเนาะสองบ่าวกับสิพาพี่น้องกลับบ้านแล้วครับผม
เห็ดลังแล แม่นครับผม
สุดยอดอลังการความหมานที่เก่าเนาะ
แม่นครับ
ถ้าแต่เห็ดระโงกกับเห็ดกอแดงขึ้นเนาะบัด
แม่นครับผม
เห็ดอื่นมาเบิดแล้วครับ
แม่นก็คิดว่าสิออกไปเรื่อยๆแล้วครับผมเพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มเห็นหลายขึ้นมาแน่แล้วครับ
แม่นครับเพราะว่าฝนเพิ่นก็หัวลงหลายเนาะ
แม่นแทบทุกมื้อนะครับพี่น้อง <laughs> ฝนตกนี่ฝนหัว
<laughs> ครับผม
เอาละครับสำหรับคลิปนี้สองบ่าวก็ขอตัวลากลับบ้านก่อนครับพี่น้องไปพบกันคลิปหน้าคลิปใหม่ครับผมมือมาถึงว่าสองบ่าวพาพี่น้องไปปีนดอยใดครับ
ครับผม
สำหรับคลิปนี้สองบ่าวขอตัวลากลับบ้านก่อนครับบ่าวต้นสวัสดีครับ
ครับ นั่นครับเอ่ยสาวเน็ตไอ้บอยใช่ครับผมเดี๋ยวมันจะปิดอีกรอบนึงด้วยครับผมเพราะว่าเพิ่นเอากระตาไว้เถียงครับผม ครับ
ครับสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ